เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมกับเฮียวรินนะฮะในรายการเจาะประเด็นหลังดูกันอีกแล้วในวันนี้นะก็อยู่ในอนิเมะเรื่อง Jujutsu Kaisen จูสึโนะไคเซ็นนะครับตอนที่ 19 แล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรให้มากความนะครับเดี๋ยวเรื่องพูดเนี่ยค่อยพูดท้ายคลิปแล้วกันเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันโดยเริ่มมานะครับผมก็ยังคงเป็นการต่อสู้กับปีศาจคำสาประดับพิเศษฮานามิซึ่งทั้ง3คนก็ทำได้เพียงแค่ต่อสู้แล้วก็หนีไปด้วยเท่านั้นโดยคาโมะจะเป็นคนโจมตีนะครับแล้วก็อินุมากิจะใช้วาจาคำสาปเนี่ยหยุดการเคลื่อนไหวแต่ว่าการทำแบบนี้นั้นจะทำไปได้นานสักแค่ไหนกันพูดไม่ทันขาดคำนะครับตอนนี้ทั้ง3คนเริ่มจะแย่แล้วพลังไสยเวทเริ่มลดลงสัตว์อัญเชิญของเมงุมิก็เริ่มถูกกำจัดนะครับแล้วก็วาจาคำสาปของอินุมากิเนี่ยก็เริ่มออกอาการทั้งที่อินุมากิก็ใช้เพียงไม่กี่ครั้งนะครับแต่ว่าฝ่ายศัตรูน่ะแข็งแกร่งเกินไปในขณะที่เมงุมิกำลังจะปลดปล่อยพลังบางอย่างออกมาอินุมากิก็ห้ามไว้ก่อนแล้วก็จะเป็นคนต่อสู้เองแต่ว่ามันก็ไร้ผลนะครับตรงกันข้ามข้อของอินุมากิตอนนี้น่ะกลับได้รับบาดเจ็บสาหัสสถานการณ์เริ่มจะย่ำแย่ขึ้นทุกทีแต่ว่าก็มีตัวละครโผล่มาช่วยนั่นก็คือมากิซังเธอได้มาพร้อมกับอาวุธยุทโธปกรณ์คำสาปโดยอาวุธคำสาปเนี่ยจะถูกแบ่งนะครับผมเหมือนกับนักไสยเวทเลยและที่เธอเอามาเนี่ยก็เป็นอาวุธระดับพิเศษซึ่งชื่อของอาวุธนั้นก็คือยูอุนเป็นกระบอง3ท่อนนะฮะจากนั้นมากิซังก็เข้าโจมตีทำให้ฮานามินะครับปลิวไปไกลเลยทีเดียวเมงูมิเห็นดังนั้นจึงไม่รอช้านะครับผมจึงเข้าโจมตีโดยใช้สัตว์อัญเชิญนะครับผมสุนัขศักดิ์สิทธิ์เข้าไปโจมตีอย่างดุเดือดเลือดพล่านนะครับผมสร้างความเสียหายกับฮานามิได้จากนั้นนะครับผมทั้งสองคนเมงูมิและก็มากิซังก็ทำ combo นะครับผมเข้าไปโจมตีคู่ในขณะที่เหมือนจะได้เปรียบนะครับผมก็มีปรสิตดอกไม้นั้นอยู่ที่ท้องของเมงูมิซึ่งมันจะกลืนกินนะครับผมพลังของไสยเวทเมื่อ combo ถูกทำลายนะครับผมมากิซังก็โดนโจมตีด้วยสถานการณ์เริ่มจะย่ำแย่สุดขีดนะครับผมเมงูมิเริ่มไม่สนใจแล้วจะปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมาแต่ว่ามากิซังได้ห้ามเอาไว้ก่อนเพราะว่าเมงูมิอาจจะได้รับบาดเจ็บถึงขั้นตายเลยก็ได้แต่ว่าสถานการณ์ก็ไม่ได้แย่ไปซะทีเดียวในขณะที่ทั้งสองคนนั้นอยู่ในความสิ้นหวังก็มีตัวละครเอกโผล่มาช่วยนั่นก็คือโทโดแล้วก็พระเอกของเราอิตาโดริยูจิ โผล่แบบ hero landing นะเรียกว่าหล่อเท่เลยสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับนิชิมิยะก็ได้ช่วยอินุมากิมาโดยยูจินะครับผมตัดสินใจที่จะต่อสู้กับปีศาจคำสาประดับพิเศษนี้เองแต่ว่าเมงูมินั้นไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันอันตรายเกินไปเพราะเขาไม่อยากที่จะสูญเสียใครไปอีกแต่ยูจิก็ได้บอกว่าไม่เป็นไรหรอกไว้ใจได้เลยจากนั้นนะครับผมแพนด้าซังก็พาเมงูมิและก็มากินั้นหนีออกไปนอกม่านเพราะถึงยังไงนะครับผมม่านนี้ก็ถูกกางขึ้นมาเพื่อกันเพียงแค่โกโจคนเดียวเท่านั้นและแล้วการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นโดยการต่อสู้นี้นั้นโทโดจะไม่เข้าไปช่วยเด็ดขาดจนกว่ายูจิจะทำพลังใหม่นั้นได้สำเร็จแต่ว่ายูจิในตอนนี้นั้นใช้อารมณ์มากเกินไปนะครับผมความโกรธมันระเบิดออกมาดังนั้นโทโดเลยเรียกสตินะครับทำให้ยูจิกลับมามีสมาธิอีกครั้ง และในตอนนี้ยูจิก็ได้ใช้พลังใหม่นะครับผมเข้าโจมตีฮานามิ ซึ่งมันก็คือประกายทมิฬ การที่พลังเวทนั้นเข้าโจมตีกันจะเกิดมิติช่องว่างที่บิดเบียน โดยช่วงเวลานี้นั้นมันจะเร็วมากๆ ซึ่งคนที่ใช้มันได้นั้นต้องเข้าถึงแก่นและหัวใจของพลังไสยเวท และแล้วอิตาโดริยูจิในตอนนี้นะครับก็ได้เข้าถึงหัวใจสำคัญของพลังไสยเวท ตัวเขาในตอนนี้กับในอดีตนั้นได้ต่างกันราวฟ้ากับเหว เมื่อฮานามิเห็นดังนั้นนะครับผมจึงต้องเอาจริงซะบ้างแล้ว โดยฮานามินะครับผมได้ปลดปล่อยพลังนะครับผมสร้างรากไม้ขนาดใหญ่นะครับผมเข้าโจมตีทั้งสองคน แต่ว่ายูจิและก็โทโดก็ไม่รอช้านะครับผมหลบการโจมตีและก็สวนกลับ ทั้งคู่ดูเหมือนจะได้เปรียบนะครับผมแต่ว่าชะล่าใจไปหน่อย เพราะสิ่งที่เขาเหยียบอยู่นั้นไม่ใช่รากไม้นะครับผมแต่เป็นพลังไสยเวท เพราะว่ารากไม้มันใหญ่มากๆนะครับผมทั้งสองคนเลยคิดว่าฮานามิเนี่ยควบคุมรากไม้ของจริง เมื่อทั้งสองคนนะครับผมกำลังตกลงสู่พื้นนะครับผมฮานามิก็ทำการโจมตีกลางอากาศ แต่ว่าโทโดแล้วก็ยูจินั้นรู้ทันนะครับผมก็เลยหลบแบบดิจิตอล ตอนนี้ฮานามินะครับผมเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้ว เขาได้นึกถึงคำพูดของมาฮิโตะนะครับว่าปีศาจคำสาปนั้นมีสัญชาตญาณอยู่ฮานามิเนี่ยต้องปลดปล่อยมันออกมา เพราะว่าฮานามินั้นแข็งแกร่งกว่าที่คิด ใช่แล้วครับผมตอนนี้ปีศาจคำสาประดับพิเศษฮานามิกำลังรู้สึกสนุกอยู่ การต่อสู้อันบ้าระห่ำน่ะมันจะเริ่มจากนี้ไปต่างหากล่ะ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ Jujutsu no Kaisen นะครับตอนที่ 19 นะก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยต่อสู้กันแบบมันหยดเลยนะ แล้วก็ภาพสวยมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนว่ายูจิต่อสู้กับปีศาจระดับพิเศษได้นะ แต่ว่าผมว่า ยังซ่อนพลังไว้อยู่นะครับผมเพราะว่าระดับพิเศษเนี่ยมันแข็งแกร่งมากๆ แต่ว่าโชคดีหน่อยนะครับที่มีโทโดอยู่ด้วยนะฮะ เพราะว่าพี่แกเนี่ยกำลังจะปลดปล่อยพลังเนี่ยในตอนหน้าแล้ว แล้วก็ไอ้พลังประกายทมิฬของยูจิเนี่ยเหมือนยูจิจะเคยใช้ไปแล้วนะครับผมตอนต่อสู้กับเรียวเมนสคุนะนะในตอนเก่าๆอะนะครับก็คือมันเป็นพลังสีแดงๆดำๆใช่ไหมล่ะ ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะ ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอพูดถึงการ stream หน่อยละกันนะฮะคือบางคนอาจจะเห็น stream ขึ้นมาก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมมันเป็นการทดสอบนะสามารถเข้ามาดูเข้ามาแวะเข้ามาคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมกดแชร์ก็ได้แล้วแต่เลย <laughs> และที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์คุยกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวอีกเช่นเคยบายครับผม